เออ อันนี้มันเป๊ะ มันมีเยอะแล้วมันเป๊ะ
แทนก็ได้
สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีนะ
กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ขึ้นแต่ดำไฮ่ดำนา
แจ่วก็มีได้
พบมาพ้อกับสีนวลบ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย แจ่ว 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 แจ่วฉุกเฉินพี่น้อง กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย
ตอนใหญ่ ใหญ่
โอ้ย ของใหญ่ แกงหน่อไม้กับข้าวปุ้นพี่น้อง ปุ้นก็มี
แกงหน่อ
แกงหน่อก็ได้พี่น้องโอ้
เห็ดก็มี
ผักหญ้า ขาปาก เต็มอาญะพี่น้อง นึ่งเห็ดก็ได้ ข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง
นึ่งเห็ดไปหามื้อเช้านี้
เส้นข้าวปุ้นกับหยาตัวนี้หาน้องโบทา
ปุ้นกับหยาเอาพี่น้อง
กินแล้วได้รอบหนึ่ง มากินนี่
กินรอบหนึ่ง กินรอบสองพี่น้อง กินรอบสอง
นี่พาหนูกินกระเด็น
ข้าวพี่น้องกินข้าว
ตั้งหน่อสิหน่อยนึงเพาะใหญ่ ไม่จานได้ไหม นี่จะปูตัวนี้ทาน
ข้าวพี่น้องกินข้าว กินข้าว ข้าวอยู่เทง เทงกับเทงหน่อยพี่น้อง เทงหน่อย เทงมีโลงมันหาบ่อนอยู่ก็มีได้
บ่ได้น้อย ได้มักเห็นหนองแคบๆ
กินหม่องแคบๆ พี่น้องเอ้ย
ยังอบอุ่น ดำนามื้อที่สาม
แม่นมื้อที่หกที่เจ็ดแล้วบ่
เออ สาม เขาจ้างมื้อหนึ่ง แล้วมื้อที่สอง ที่สามเขาดำมื้อหนึ่ง ดำอีกมื้อที่สาม
ไม้ดำนาพี่น้องมันเมื่อยมันแดด โอ้ย ทุกข์ยากปากมองพี่น้อง กองก้นกระเดิบกระเดิบแต่ละมื้อมา
เบิ่งแต่ก้นกันบ่
อยู่ไฮ่อยู่นา กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวปุ้นพร้อม
ไม่ได้กระแหย่งเนาะ
ปุ้นนะพี่น้องเด้อ ได้เหรอวะ
ได้บ่
แล้วองุ่นไม่เยอะอ่ะ ก็กินข้าว
หายเป็นชุด
แค่นี้มันลงไปนี่
กินพี่น้อง กินผู้ขาผู้น้อยนี่กินกับมะม่วงสุกแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวกับวันในวันนั่นแหละแต่นั่นมี
อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว ผู้บ่กินข้าวก็กินนม ดูดจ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 ูดเฮา
ข้าวเย็นเลยนั่นแหละจ้ะ
อุ่นมาค่ะ อุ่นหมด
เยอะก้องเลย
ไม่ต้องอุ่นหมด อุ่นแต่
ห้องกินแล้วก็แกงหน่อไม้นั่นละพี่น้อง แกงหน่อไม้กับนึ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ กินสี่ห้าหกคน
ในมังมีเลย
กินบ่ครบทีม ในมังมีแม่ใหญ่สี
แม่ใหญ่สีบ่มัก
แตงสุกพี่น้อง
ของกินเพียบ
เอาไว้มันอยู่นี่มันห่อน ห่อนอันนะ ห่อนเตาด้วยนะ กุ้มๆ อยู่นะ อายเตาวุดๆ อยู่นี่นะ
มันก็ลงอยู่ตาราง
มีกินน้ำแม่
เออ
ทำไมนะ
โอ้ย ลูกสาวเหรอวะ
โอ้ ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์ตอนแดดๆ เทงๆ โก้อยู่เทงไฮ่เทงนาพี่น้องเอ้ย แม่นหน้าหมองเห็นดูๆ อยู่บ่พี่น้อง บ่สู่เห็นปานใดพี่น้องเอ้ย
มันเอามาทำเรื่อง
ถ่ายนะ
ยังสยามปะ
ไม่เบ้าบ่
เออเบิ่งโง่ป่ะนี่กินข้าวจังนะก็เบิ่งกินข้าวอีเบิ่งทงไห้ทงนาพี่น้องโกกระบกมองตอหมักไอ้ถังพี่น้องเอ้ยโอ้ โง่ก็กินหญ้าแล้วมันก็เศร้าพี่น้องมันแดดต้องพักผ่อนในการง่วงก็พักเที่ยงกินหญ้าก็พักเที่ยงง่วงก็ได้ เบิ่งหมักเขียบบ่แม่นน้อยนาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เออหมักเขียบดิบ ชื่อเหลื่อมซองมา
หมดมา
ดกอยู่ได้พี่น้องดกอยู่ได้แมงไม้กระต่อมุนวันมุนวันอยู่พี่น้อง
น้ำไม้น้ำตาลน้องผัดมันห้อยขอบตาล
กลางเดิน เดินลงเดินใหญ่ได้อพี่น้อง เดินกว้างเดินไกล
ไม่น้ำมันโจด
โอ้ย
ไม่จุด
อันนั้นเป็นสวนหญ้าพี่น้องแต่ยังบ่มีหญ้ามีแต่เขาก็ปลูกยังบ่สูงยังบ่ยาว
อืม หนักนะ
ตรงไห้ตรงหน้าเฮาพี่น้องหน้าบันกุงพี่น้อง
นี่มันนั้นค่ะ
ให้หน้าบันกุง
ตั้งให้มันยาก
นะคะก็มันมาไทยเขาได้จับตัง
มาขาดแท้หนาไทยหนา
อืม ช่วยอย่าไป
มันก็กระปุ้นมันเอาไปให้กิน
มา
เออโหลดมันใช้เรามันกับกินอยู่ข้างนอก
นั่นพี่น้อง
แล้วมันก็แบบคันเดือนไม่รู้ไทยหนังห้องไว้โดน
เบื่อไม่ขมันนั่นแหละ อยู่ไทยเพื่อน
นาให้มันคุยจะไปเถอะ
ข้าวพี่น้องกินข้าว
อืม
คำอื่นก็เอา
เบิ่งตากล้าก่อนพี่น้อง
น้องขอยย่าง
ทางนั้นก็เป็นเตา
ได้เหรอครับ
นั่งมันผ่าขับไปเลยไปเลย
ทางนั้นเป็นเตาพี่น้องทางนั้นเป็นเตา
ตั้งลมไป
แม่มา
ไม่ได้เลย
อันเพื่อน
เบิ่งพี่น้องเท่งไห้เท่งหนามาก่อนแล้วได้หมดทั้งใหม่ของเสาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ถ่ายหอนหมด
หมดไตขึ้นกระลบกรุบกริบโอ้ย
ฮ้อน
เทียงไห้เทียงหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย
ธรรมดา
มันเล่นหลง เตียงหักเอาเถอะ
มันคอยหลบไหม
ข้าวพี่น้องกินข้าวมีแต่แม่ยิ่งเทียงหลังนี่พี่น้องบ่มีผู้ชาย
อืม
นี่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 
หาผู้ชาย
อันนั้นก็กระเทยบ่เป็นผู้ชายพี่น้องกระเทยน้อย
หาผู้ชายมาเขากินได้เด้อ
หาผู้ชายน้ำแน่
มีผู้ชายผู้เดียวก็เป็นกระเทยจอยพี่น้องเอ้ยเสือเรื่องๆเฮา เป็นอีพีดเซยพี่น้องมันเป็นบักพีดอีพีด อีนางพีดเสยพี่น้อง
หาคนไทย
มีผู้เดียวก็เป็นกระเทยซ้ำพี่น้องเอ้ยลุบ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 
หาคนไทยหน้ามาให้แน่เด้อ
กำลังกินข้าวพี่น้องกำลังกินข้าว
สมัครหาคนงานได้ไหมคะ
จิ้วไปเฮ็ดแล้ว ก็ถึงเห็นอีแข็งนึงเห็ดแกงมาใหม่เยอะ
เพิ่นตอนลงๆพี่น้องอีปะมอเพิ่นเฮ็ดคำใหญ่ๆพี่น้อง มันจังแซ่บเพิ่นว่า
หมักของใหญ่
เพิ่นสวบเลยเลยพี่น้องเอ้ย
สวบ
ใหญ่ได้
เต็มตัวเต็มตัว
อื้อหือ
น่ะ
อื้อหืออื้อหือ
กินได้ไงเทงหนาวก็ฮ้อนพี่น้องตอนเทงเทงกระสังกะสีแต่มันฮ้อนนี่ บ่ได้เฮ็ดลังหญ้าคือแต่เก่าพี่น้องมันลังหญ้ามันบ่มีหญ้าใส่มันฮ้อนสังกะสี อยู่ตารางเทงไปแล้วมันเย็นๆกินข้าวอะไรก็แต่ตารางเทงโขกเก็บโขกเก็บพี่น้องเอ้ย
ยิ่งสามารถ
ปานลมพัดใบไม้
กินคำ ลุงแทนเอามาคำดิ
ไม่เท่า
ไม่ไหนหรอ
ไม่เท่า
มึงตามเสร็จแล้ว
มาตรงเขา
สองมังกร
โอ้ย หน้าทงบางใหญ่พี่น้อง แน่บรรยากาศที่บดๆเลยพี่น้อง
เลิกเข้าไป
หน้านี่ก็มี3-4เจ้าพี่น้องหน้าทงบางใหญ่พี่น้องเอ้ย
เป็นย่าน
โพูน
เป็นย่าน
แต่เก่ามีอันกกโพพี่น้องเพิ่นตัดกกโพถิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แดดกลางป้างพี่น้องเอ้ย
ย่านคือ
เกิดที่กลม
ดำให้ดำหน้าก็ยังบ่แล้วพี่น้อง
ๆ
คนบ่หลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกะซามันแดดมันร้อน คอยไปใจเย็นๆพี่น้องบ่ตั้งใจร้อนใจให้
ย่านในมันนั่น ย่านมอง
คลิปนี้ก็สิสิ้นสุดเท่านี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้ว
เขากินน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นึงนี่แกงน้ำมันนี่
ฮะแกงไม้มาเพิ่มบ่
แกง
เฮาก็สิลาพี่น้องเอ้ยเบิ่งแกงหน่อไม้
เออนะ
ซองนี่สีซองนี่
นั่นพี่น้องสองถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย กินลายพี่น้องกันบ่หมดบ่เศร้าเพิ่นบ่ในหมอเพิ่นบ่ยาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนลง
ซ้ำ
ตอนลงๆตอนใหญ่ๆพี่น้องคันบ่หมดเพิ่นบ่ยาพี่น้อง
ดีมากเลย
ปลาลูกอยู่นอกมาแล้วก็กิน
เฮ็ดนี่แหล้วพี่น้องสิกินยังบ่มีนะกินได้อยู่ไฮ่อยู่หน้ากินซำนี้ก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินนั่นนั่นนี่ดอกกินแต่แกงหน่อไม้แกงเฮ็ดหน่อไม้แกงเฮ็ดจังซั่นแหล้ว
หมูแพงก็ได้นะพี่
ยังมีอันนั้นได้อพี่น้องกินยังไม่แล้วก็อ่ะ ลาแล้วพี่น้องลาแล้วลาแล้วพอกันคลิปหน้าพอแล้วพี่น้องเอ้ย